สวัสดีเจ้า วันนี้ลงสวนเนาะ มาผ่อว่าในสวนเป๋นจาใดพ่องเนาะ ก็หิ้วตะกร้าน้อยๆ ลงมา อันนี้ก็จะเป๋นต้นมะระนะเจ้า ก่ำลังงาม ก่ำลังเลื้อย ก่ำลังดอกตะมุตะมิ แล้วก็มีหน่วยน้อยๆ เจ้า หันแล้วก็ชื่นใจ๋ ชื่นใจ๋ ปี๋ตี้แล้วนี่เดือนสิงหานี่ประมาณป๋ายๆ เดือนนี้ได้กิ๋นแล้วนะเจ้า แต่บ่ฮู้ว่าปี๋นี้จะตันได้กิ๋นก่อ เพราะว่ามันแดดมันบ่ค่อยดีนะเจ้า ปี๋นี้เนาะ ก็รอลุ้นกั๋นเนาะว่าจะได้กิ๋นบ่ได้กิ๋น มะระขี้นกนี่บ่ค่อยเลื้อยเต้าใดเจ้า บ่เหมือนมะระจีน มะระจีนนี่เลื้อยเวยกว่า แล้วก็ใหญ่เวยกว่านะเจ้า มะระขี้นกนี่จะลุ้นเอานะเจ้า แต่มันก็มีดอกสองสามดอกแล้วนะ ต๋อนนี้บะเขือส้มก็เลื้อยเอา เลื้อยเอา หน่วยจะตันได้กิ๋นหมดก็บ่ฮู้เจ้า เพราะว่าถ้ามันเริ่มหนาวมานี่ใบมันก็จะเริ่มเหี่ยว แล้วก็เป๋นโรคดำนะเจ้า บ่ฮู้เหมือนกั๋น ปี๋ตี้แล้วก็เป๋น ปี๋นี้ก็บ่ฮู้จะเป๋นจาใด แต่ก็ได้กิ๋นละพ่องนะเจ้า ตี้มันเป๋นแก่นใหญ่เนาะ แต่ถ้าไอ้นี่ต้นนี้มันจะเป๋นแก่นน้อยนะเจ้า ปี๋ตี้แล้วก็ออกตรงเนี้ย ปี๋นี้ก็ออกตรงเนี้ย ก็หวังว่ามันจะตันได้กิ๋นนะเจ้า ต้นบะเขือส้มแก่นใหญ่ๆ นี่ได้กิ๋นละพ่องนะเจ้า ลูกก็ใหญ่ๆ แก่นเดียวนี่เต็มหม้อเจ้านี่ อันนี้เก็บไปสองสามแก่นแล้วเจ้า ก่ำลังดีหน่วยมันเนาะ ปลูกผักก็ต้องทำใจ๋เจ้า เพราะว่าบางเตื้อมันก็งาม บางเตื้อมันก็บ่งามเนาะ เวลามันงามเฮาก็ดีใจ๋ แต่ถ้ามันบ่งามนี่เฮาก็ต้องทำใจ๋เจ้า อย่างบะเขือส้มเนี่ย เวลามันต้นมันสูงเนี่ย เฮาก็ต้องคอยมัด คอยตัด คอยแต่งกิ่งมันนะเจ้า มันจะได้งามๆ มันจะได้ดกๆ เอียเจ้า บะเขือส้มแก่นใหญ่ก็บ่ได้เพาะต้นกล้านะเจ้า ป้าข้างบ้านเอาต้นกล้ามาหื้อ ส่วนบะเขือส้มแก่นน้อยนี่ออกคนเดียวนะเจ้า ออกกู้ปี๋กู้ปี๋ บะเขือส้มนี่นะ ถ้าจะเป๋นเม็ดจากปี๋ตี้แล้วอะเจ้า มันร่วงเนาะ แล้วก็ออกใหม่แหมปี๋นี้เอีย ถอนขว้างไปหลายต้นแล้ว เอาเก็บไปสองสามต้นปอเจ้า เอาตะกร้าน้อยมากะจะเก็บอะหยังก็ ไอ้ต้นหอมเจ้า บ่ได้สักกำต้นหอมนี่ ได้ผักบุ้งแตน วันนี้ได้เมนูแล้วเจ้า ผัดผักบุ้งเนาะ ช่วงนี้เวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะไปซื้อก้าหมูกับไก่นะเจ้า แล้วก็เอาผักในสวนเนี่ยมากิ๋นนะเจ้า ผักบุ้งนึกว่าจะบ่ได้กิ๋นแล้วเจ้า มันบ่งามเนาะ มันบ่เหมือนปี๋ตี้แล้ว แต่ก็ยังดียังได้กิ๋น เด็ดเอา เด็ดเอาเนี่ย เผื่อมันจะแตกยอดหื้อเฮาใหม่ เฮาก็ได้กิ๋นแหมเอีย ถ้าเฮาเด็ด แต่ถ้าเฮาบ่เด็ดเนี่ย มันก็อาจจะบ่แตกยอดหื้อเฮาใหม่เอียเจ้า แล้วก็อาจจะบ่งามเนาะ ช่วงนี้ลูกพรุนดกขนาดเจ้าเนี่ย ข้างแปลงผักเนาะ แล้วก็นี่พี่ตู่มาเก็บลูกพรุนไปกิ๋นนะเจ้า เพราะว่ามันนักเกิน กิ๋นบ่เสี้ยงเจ้า กิ๋นคนเดียวเนาะ ตึงสวนเนี่ย จาวบ้านข้างบ้านเปิ้นก็ขอเก็บพ่องเอียเจ้า ก็ยังบ่เสี้ยงเตื้อนะ ดกขนาดนี้
โคตรดกอะ
สุดยอดต้นนั่นหั้น
เห็นแต่ลูก
กิ๋นบ่เสี้ยง แล้วหลังจากหั้นเฮาก็นี่เจ้า อันนี้ต้นผักกาดหอมต้นนะเจ้า ของจีนนะ เดี๋ยวจะถอนออกหื้อเสี้ยงเจ้า เพราะว่ามันเกิกพริกเนาะ พริกก็จะได้งามเอเจ้า พริกก็ต้นแคระแกร็นต้นน้อยเดียวบ่ดาย จะลองเอาไปฝนๆ เป๋นเส้นเป๋นเส้น แล้วก็เอาตากแดดนะเจ้า จะลองเอามาทำส้มตำผ่อ เขาว่ามันลำนะ อันนี้นะ อันนี้มันเริ่มแก่แล้วนะเจ้า ถ้าบ่ถอนต้นมันขว้างมันก็จะออกดอกนะเจ้า อันต๋อนนี้นี่ก่ำลังออกดอกไปแล้วสองต้นเนาะ ก็จะขอตั๋วไปกิ๋นข้าวเตี้ยงก่อนนะเจ้า เพราะว่าต๋อนนี้มันเตี้ยงวันแล้วเนาะ